สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการ รดน้ำเฉพาะจุดที่แห้งนะครับ เราก็จะใช้สายยางในการรด เหตุผลที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า หัวสปริงเกอร์มีปัญหานะครับ เรากำลังแก้ไขอยู่ อาจจะเกิดจากการอุดตันนะครับ กรณีที่สองคือเวลามันขึ้นนั้นลมมันหอบน้ำหนีหมด จุดตรงนี้ก็เลยไม่ได้น้ำ นะครับ ปัญหาตัวที่สามถัดมาคืออาจจะเป็นกับหัวสปริงเกอร์ที่องศามันยังไม่ได้ เราต้องปรับองศาใหม่ แต่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะ กิจไปก่อนนะครับ ต้องเอาสายยางรดน้ำเฉพาะจุดไป เพื่อให้จุดตรงนี้ เขียวกลับมาสู่ สภาพที่ปกติ เราก็จะใช้สายยางในการรดแบบนี้ นะครับ มันจะเป็นพื้นที่ทั้งเฟอร์เวย์กรีนแล้วก็ทีออฟนะครับ เราก็จะใช้วิธีการแบบนี้ นี่คือได้น้ำตรงจุดแน่นอนครับ รดสักสองสามวันก็ฟื้น เอานายมาแล้วนะ พี่หมี เดี๋ยวบังโอ้ นายมาเลยเด้อ ระวังด้วยนะ ต้องให้สัญญาณกันว่านายตีอยู่ตรงนี้ เนี่ยแท่น tee off นะครับ ถ้าเห็นจุดแดงๆตรงนี้ก็คือบริเวณรับนะครับ เราต้องการที่จะ save น้ำประหยัดน้ำครับ เราจะปิด พื้นที่ รับนะครับทั้งหมด ถ้าดูน้ำใน lake ตอนนี้นะครับ น้ำในแหล่งกักเก็บน้ำเราตอนนี้เริ่มพร่องลงไปเยอะแล้วครับ จุดไหนที่ไม่จำเป็นเราจะไม่ให้น้ำนะครับ เราตัดระบบน้ำออกไปก่อน ปิดวาล์วแล้วก็ จุดไหนที่มีปัญหาใช้สายยางรด นี่ครับ เป็นที่เล็กๆนะครับ คลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ